Onward มุ่งมั่นที่จะดำรงและส่งต่อวิถีพิลาทิสแบบต้นตำรับเพื่อให้ผู้ฝึกได้เข้าถึงแก่นแท้และได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะอุปกรณ์พิลาทิสเป็นหัวใจหลักในการฝึก เราควรเลือกใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและถูกต้องตามหลักการพิลาทิส Onward Pilates เรารังสรรค์อุปกรณ์พิลาทิสแบบคลาสสิกในชื่อแบรนด์ Origin ด้วยความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน คัดสรรวัสดุคุณภาพ ทดสอบการใช้งานโดยผู้เชี่ยวชาญด้านพิลาทิส จนมั่นใจว่าอุปกรณ์ของเราทุกชิ้นได้มาตรฐาน และถูกต้องตามหลักการพิลาทิสแบบดั้งเดิมแน่นอน สวัสดีค่ะ ครูนุ้ยผู้ก่อตั้งบริษัท Onward Pilates จำกัด ประสบการณ์สอนพิลาทิสมากกว่า เจ็ด ปีค่ะ สาเหตุที่นุ้ยตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ เพราะนุ้ยได้เห็นผลลัพธ์ทั้งกับตัวเองจากการฝึก แล้วก็จากนักเรียนที่นุ้ยได้สอนค่ะ พิลาทิสเป็นมากกว่าการออกกำลังกาย แต่ยังทำให้นุ้ยเนี่ยได้รู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้นะคะ นุ้ยเป็นครูสอนแนว cardio ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นนะคะ แล้วก็คลาสปั่นจักรยานทำให้นุ้ยเนี่ยวันหนึ่งใช้ร่างกายหนักมากค่ะ ใช้ร่างกายทำแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ ข้อดีคือเราแข็งแรงขึ้นค่ะ เราหุ่นกระชับมากเลยค่ะ แต่ก็แลกมาด้วยการสะสมความตึงนะคะ แล้วก็ความไม่สมดุลของร่างกายจนสรีระนุ้ยเริ่มบิดเบี้ยวค่ะ แล้วก็ต้องกินยาหาหมอนวดนะคะ เราก็เลยแบบเราจะต้องหาการออกกำลังกายอะไรที่มันสมดุลและก็เลยเจอพิลาทิสค่ะ ซึ่งช่วยปรับสมดุลของร่างกายนุ้ยได้ดีมากๆ ทำให้นุ้ยยังทำกิจกรรมที่นุ้ยชอบได้นะคะ อาการปวดเมื่อยต่างๆก็ทุเลาลงค่ะ และเมื่อนุ้ยฝึกสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้สุขภาพเนี่ยยังแข็งแรงซึ่งสวนทางกับอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากบริการจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์พิลาทิส เรายังมีบริการสอนพิลาทิสแบบตัวต่อตัว ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นออกกำลังกายไปจนถึงนักกีฬา
ก่อนหน้านี้นะคะส้มมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นข้อมือเอ็นข้อศอกแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวค่ะออฟฟิศซินโดรมหลังจากที่ฝึกพิลาทิสแล้วนะคะอาการต่างๆของส้มอะค่ะก็คือหายไปนอกจากนี้คือสุขภาพของส้มยังแข็งแรงมากขึ้นสังเกตว่าตัวเองอะค่ะไปเล่นกีฬาชนิดต่างๆก็คือสามารถเล่นได้ดีขึ้นมีการจัดระเบียบร่างกายตัวเองได้มากขึ้นและสุดท้ายนะคะก็คือทำให้ส้มใจเย็นลงค่ะ
ไม่ว่าคุณกำลังจะเลือกอุปกรณ์พิลาทิสสำหรับใช้ฝึกเองหรือใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือกำลังมองหาคอร์สฝึกพิลาทิสแบบตัวต่อตัวนะคะ มาที่ Onward Pilates เลยค่ะ ครบจบในที่เดียว มาสร้างสุขภาพที่ดีแข็งแรงแบบยั่งยืนกันค่ะ